สวัสดีนะครับ ในทีมนี้นะครับเป็นเจ้าบอลน้อยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ในทีมนี้นะครับเป็นเจ้าบอลน้อยนะครับ กับโป้งนะครับม่างป้ายนะครับ ตอนนั้นนะครับเป็นพายุสังน้อยนะครับ กับพี่อุ้มนะครับอดีตทีมชาติไทยสาวนะครับ อุ้มนิติยดาแก้วคำใสนะครับ พี่สาวของน้องปริมประภาแก้วคำใสนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจนะครับ ก็คู่นี้นะครับมันแน่นอนนะครับในรอบแรกนะครับ ในคู่แรกนะครับ <coughs> รอบแรกยังไม่จบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับ หลายๆท่านนะครับ ผมคงอ่านไม่หมดนะครับสปอนเซอร์นะครับ ก็หลักๆก็เป็นท่าน ว่าที่สสนะครับ เมธีพรหมสิงห์นะครับ แล้วก็เสียเดชนะครับ เสียเดช โกรวยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวโกรวยนะครับ พี่เดี่ยว โปรโมเตอร์นะครับ เดี่ยวไก่ชนนะครับ ขอบคุณนะครับที่จัดรายการดีๆ ให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาและแอดมินด้วยนะครับ โอ้ย โอ้โอ้ไอ้ไอ้ไอ้น้อง บอลน้อย เผื่อสปอนเซอร์อาชีพเอาให้ให้เข้ารอบนะ นะครับ ก็บอลน้อยบักขามนะครับ ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจ้าบอลน้อยบ้านบักขามนะครับ นะครับ หลายท่านรอชมเขานะครับ นักเตะที่มีท่าเตะเป็นเอกลักษณ์นะครับ
เคยเห็นแต่ในทีวีนะครับใน YouTube นะครับวันนี้ดึงตัวเป็นๆมาให้ดูทุกคนเลยนะครับ
เอาใกล้ๆนะครับเคยเห็นแต่ในทีวีใน YouTube นะครับ ส่วนผมก็เห็นหลายครั้งแล้วนะสำหรับเจ้าบอลน้อยนะครับ มาชมและแชร์ช่วย
วันนี้ดึงตัวเป็นๆมาให้ดูนะครับมาชมนะครับ
กันนะครับ ขอบคุณนะครับคุณวิรัตนะครับ
มิติใหม่
สุวสินะครับ
วงการตะกร้อกูกระสิงนะครับ
ผมอ่านชื่อถูกไหมครับ ถ้าอ่านไม่ถูกหรือยังไงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ คุณนะครับ คุณวิรัตนะครับ
ถ้าปีนี้นะครับจัด
ขอบคุณท่านสสนะครับ
ไปได้ด้วยดีนะครับปีหน้ามีอีกแน่นอนนะครับ
ว่าที่ท่านสสนะครับเมธีพรหมสิงห์นะครับ
หนึ่งปีมีหนึ่งค่รั้งนะครับ
ที เป็น คือเป็นโปรโมเตอร์
สันวติดโควิดคนกับสีไลก็นี่กับสีมวนก็นี่นะครับ
โปรโมเตอร์หลักนะครับ โอ้ยเนาะกระบอกไทยบ่ค่อยแข็ง <laughs> ทำไมนะครับทำไม <laughs> ครับขอบคุณนะครับโปรโมเตอร์เดี่ยวไก่ชนนะครับโปรโมเตอร์นะครับเปรียบไก่ชนนะครับในภาคอีสานนะครับ
นะครับนี่นะครับพายุสังน้อยนะครับ
นะครับดูชมหน้านะครับของน้องบอลนะครับบอลน้อยนะครับบ้านมะขามนะครับ วันนี้มาในสีผมสีทองนะครับบอลน้อยนะครับ กับท่าเตะนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
นักกีฬาสองทีมเส้นหลังครับ
อดิศักดิ์อนุรุณนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันเตะตะกร้อ
โป้งนะครับ
ระหว่างทีมส้มจังพบทีมแดนน้ำส้ม ในเซตที่หนึ่งแดนน้ำส้มเป็นฝ่ายส่งลงสนาม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปเรื่อยๆนะครับแชร์วนไปนะครับ ก็
สองทีมพร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
เริ่มแล้วนะครับศูนย์ศูนย์นะครับ อืมตัดเข้าช่องกลางพี่พายุลูกนี้อืม เล่นลูกฉาบฉวยได้ดีนะครับสำหรับพายุสั่งน้อยนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
ลิงลมอีสานนะครับพายุสั่งน้อยนะครับ ลีกนะครับเล่นเล่นลีกให้ชลบุรีนะครับ
ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง เกมเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ ยกเข้ามาพายุสั่งน้อย
เสียบ
แต่ดีนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
ผิวเชียว
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองนะครับ แชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปนะครับ
ดีส้มจังได้แต้มเปลี่ยนทรง
แต่ก็
นี่อีกทีมหนึ่งของเสียน้ำพุนะครับดูแลด้วยนะครับ เสียน้ำพุส่งเข้าสองทีมนะครับส้มจังส้มจี๊ดนะครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์นะครับ ปีนี้บอลน้อยบะขามได้แชมป์ไทย พี วี เอส นะครับ เกมเตะของบอลน้อยมาแล้วนะครับเกมเตะมาแล้วนะครับลูกแรกนะครับได้ขึ้นฟาดนะครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
เสือเด้เสือเสือทีมอยู่ไหน
สาม หนึ่ง
เจ้าบอลน้อยลากเข้าไปลูกนี้ กระทืบนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับลูกเตะในตำนานนะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
ชอบลูกไหนก็ตบจัดตบมือนะครับให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับทั้งสองทีมนะครับ
บอลน้อยนะครับที่มีท่าเตะเอกลักษณ์นะครับ ตัวเล็กแต่ผิวเชียว บอลน้อยเล่นลีกให้อำนาจเจริญนะครับ
สามสอง
สามต่อสองพายุสั่งน้อยเสิร์ฟตัดมาปีโป้งยกขึ้นไปห่างนิดหน่อยบอลน้อยนะครับเตะแก้ไขได้ดีนะครับ
บอลน้อยทั้งเตะทั้งกิ้งครับ ตัวยกครับ ให้เห็นใจจริงครับบอลน้อย
ไอ้มาน้ำกันคือขากันเนาะตัวยกแม่เบอร์สองแม่
เปลี่ยนทรง
<laughs> นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สามเท่า
สามเท่ากันนะครับ
เสีย
อือหือ
ส้มจังได้แต้ม
ส้มจังได้แต้มนะครับ
สามสี่
สามต่อสี่ อือหือเสิร์ฟตัดเข้าช่องกลาง หลุดนิดหน่อยพี่พายุแก้ไขกลับมาได้ยังตีเกี่ยวโอ้โห
ส้มจังได้แต้ม
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในเกมมันๆนะครับ
ครับทีมใหญ่ๆ
ผู้หญิงนะครับฝั่งนั้นมีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับ
สามต่อห้านะครับมาดูเกมเสิร์ฟพี่โป้งโอ้โหได้แต้มเลยนะครับ
แดนได้แต้ม
โป้งม่างป้ายนะครับ
เป็นทรง
เอาละครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับโป้งนะครับ บ้านติดกับสนามบ้านมะขามนะครับซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับพี่โป้งนะครับก็สังกัดบ้านมะขามนะครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่มาดู
ห้าต่อสี่มาดูเกมเสิร์ฟพายุตัดเข้าช่องกลางมาโอ้โหหลุดนะครับเจ้าบอลน้อย
ส้มจังได้แต้ม
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยนะครับคู่นี้มันนะครับ
เสิร์ฟดีจริงๆครับพายุสังน้อยครับ เอาละครับ นี่นะครับ
บอลน้อยบักขามนะครับจะมีชื่อ
หก
ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ
สี่
เขาจะเป็นนักเตะในตำนานนะครับบอลน้อยนะครับ
บอลน้อยลากเล่นเอง
มาแล้วครับลูกเตะของเขานะครับเรียบร้อยดีนะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
แชร์ช่วยกันครับครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณโปรโมเตอร์นะครับที่จัดตะกร้อให้ชมนะครับพี่เดี่ยวไก่ชนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หก ห้า
หกต่อห้านะครับพี่พายุตัดสายมาเจ้าบอล
ยกเข้าไปบอล
โป้ง โอ้โห
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
เตะไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับลูกเตะนะครับเจ้าบอลน้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ มาด้วยรองเท้าแดงนะครับเจ้าบอลน้อย สีผมสีรองเท้าครับ
สีผมนะครับ
หก เท่า
มาในนามผมสีทองนะครับ หกเท่ากันนะครับโอ้โหโป่งมังไปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสีย ส้มจังได้แต้ม
ข้ามครับ
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับ
บอลน้อยตัดไป
บอลน้อยเสิร์ฟไปพี่อุ้มยกเข้ามา พายุยังติดเกี่ยวพี่โป้งลูกนี้โอ้โหยืนเตะดื้อๆเลยนะครับสำหรับโป้งนะครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
โป้งมั่งป้ายนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ
เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ แชร์นะครับใส่กันได้
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่ากันนะครับ
เท่าครับว่าไงครับ อยู่บัญชีไหม
แดนน้ำส้มได้แต้ม เปลี่ยนทรง
แดนน้ำส้มนะครับได้แต้มนะครับสนามไหนครับสนามอยู่ที่นะครับ ตลาดสดหนองเบนนะครับ
เจ็ดแปด
บ้านกูกาเอ้ยตำบลกูกาสิงห์นะครับบ้านหนองเบนตำบลกูกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เสีย แดนน้ำส้มได้แต้ม
วันนี้นะครับจัดสองวันนะครับพรุ่งนี้เป็นรอบแปดรอบสี่รอบชิงนะครับ
เจ็ด เก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ อ๋อพี่อุ้มตัดมามาดูเกมเตะของเจ้าบอลน้อยนะครับยกเข้าไปหน้าหน้าเรียบร้อยดีนะครับ ลูกเตะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
คือบอลน้อยนะครับบอยบอลน้อยหายเจ็บ แล้วน่ากลัวครับ นะครับ ก็ยังอาการน้องก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ของเจ้าบน้อยนะครับ
เจ็ด
ก็สอบถามกันเรียบร้อยนะครับ
สิบ
ต่อสิบ
โอ้โห
ด
พายุสั่งน้อยเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้
ี ส้มจังได้แต้ม
พลิกตาข่ายนะครับ
เป็นทรง
ได้แต้มเลยนะครับ
สารครับยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ
<coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คนอื่นได้ชมกันด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ
สิบ แปด
แปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของโป้ง อ้าวเสิร์ฟตัดไปพี่อุ้มยกซ้ายมา พายุสั่งน้อย
ดี
โอ้โหก็เตะไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
ไป
ดีกีลีกนะครับ พายุสั่งน้อยนะครับ
ครับคู่นี้
นักเตะในตำนานไปแล้วนะครับ
สิบ
พี่พายุนะครับ
เก้า
ต่อเก้าครับ
สิบต่อเก้าโอ้โหเสิร์ฟตัดชับคล่อง
น้อยตัดไปพี่อุ้มยังนิ่งยกขึ้นมาพี่ขา
ลกยกเข้ามาลูกนี้พี่อุ้ม
โอ้โห
ส้มจังได้แต้ม
พี่พี่อุ้มยกจังหวะนี้ได้สวยมากบอกเลย นะครับ สุดยอดนะครับ เกมยกของพี่อุ้มนะครับ
สิบเท่า
สิบเท่ากันนะครับซ้อมกันบ่อยนะครับกับพี่อุ้มนะครับแกหนึบมากนะครับ
เจ้าโป้ง
โอ้โห หลังเท้าแน่นหนึบโอ้โหยกจังหวะต่ำไปหน่อยนะครับ
เจ้าโป้งเจ้าโป้ง
โป่งยกเข้าไปบอลน้อยลูกนี้กระทืบนะครับโอ้โหลงหน้าตาข่ายเลยนะครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
บอลน้อยครับ
เป็นทรง
ไม่ถึงเมตรเลยนะครับลูกนี้
ถอยลูกลอยครับเจ้าบอลน้อยครับ คือไม่มีอาการตกใจนะครับ
นะครับเขามีท่าเตะเป็นเอกลักษณ์นะครับบอลน้อยนะครับ
เจ้าบอลน้อยนะครับ
สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด
พี่พายุสั่งน้อยตัดมา
พายุตัดมา
เปิด
โป้งยกเข้าไปลูกนี้บอลน้อย
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
เรียบร้อยดีนะครับ
บอลน้อย
ชนะเข้ารอบแปดทีมนะครับคู่นี้นะครับ
เจ้าหน้าที่สนามครับส่งน้ำนักกีฬาฝั่งละสองขวดครับ
ใครชนะนะครับเข้ารอบแปดทีมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยนะครับ
สิบ
ขอบคุณนะครับ
สิบสอง
สองครับ
สิบต่อสิบสองโอ้โหพี่อุ้มปั่นยอดหมาบอลน้อยลากเองลูกนี้ว่าไง โอ้โหนะครับ
ดี
เตะได้หมดนะครับขอแค่ชงขึ้นมานะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
เจ้าบอลน้อยนะครับมีเสียงเฮฮานะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เจ้าบอลน้อยนะครับ
เจ้าบอลครับ
มาดูเจ้าบอลน้อยโดยเฉพาะก็มีนะครับ
สิบ สิบสาม
เจ็ดสิบสาม พายุเสริมไม่กล้ามนะครับ
เสีย แดนน้ำส้มได้แต้ม
ขึ้นแท่นแล้วนะครับสำหรับบอลน้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ รายการใหญ่ๆอย่างนี้มีบ่อย
รายการนี้รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่สิบ
สิบสี่ต่อสิบ
สี่ต่อสิบ
ออก
เสิร์ฟง่ายๆเลยเจ้าบอลน้อยนะครับ ยืนเตะเหมือนฟุตบอลนะครับ จะเกมไหมนะครับมาดูนะครับเกมเสิร์ฟของโป้งม่างป้ายนะครับ
สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ
เกมครับ โป้งเดียวปิดบัญชีไหม
อือหือเกมนะครับโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับสำหรับพี่โป้งนะครับ
ห้าสิบเอ็ดเกมเส้นหลังครับ
นะครับชม
เป็นแดน
ผมไม่ใส่ครับพี่พัก
จริงๆครับ
ไม่มีเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับหนึ่งร้อยห้า user นะครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งแดนน้ำส้มชนะสิบห้าต่อสิบเอ็ด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินและก็นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
พัก
เซตแรกนะครับ
คู่ต่อไปนะครับกำลังวอร์มนะครับเป็นเจ้าแบงค์นะครับหัวระเบิดนะครับ แบงค์กับเจ้าแบงค์อะไรแบงค์แบงค์อะไรนะ บอส แบงค์กับบอสทอบอนะครับ คู่ต่อสู้เป็นใครอ่ะ
นี่ครับน้องอุ้มนะครับเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
อ๋อ คู่ต่อสู้นะครับเป็นพัก
สามสมัยวังสันน้องสาวคนว่าเชียร์เย่ครับ
นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับยังมีเซตที่สองนะครับสวัสดีน้องปริมนะครับน้องปริมเดินมานะครับขอให้ดูบรรยากาศนะครับข้างๆสนามนะครับ นะครับนี่คือพี่กับน้องครับน้องปริมประภาแก้วคำใสนะครับกับพี่อุ้มนิติยดาแก้วคำใสนะครับ อดีตทีมชาติไทยหญิงนะครับเบอร์สองนะครับพี่อุ้มนะครับ น้องปริมนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับหลายท่านนะครับหลายคนอาจรู้จักเขานะครับมาชมกันต่อในเซตที่สองครับ
เริ่มขึ้นแล้วครับ
เซตที่สองกำลังจะเริ่มนะครับ
หมดเวลา
จะนำตีเสมอได้หรือไม่หรือจะนำสองศูนย์
กีฬาเส้นหลัง
นะครับบอลน้อยและเจ้าโป้ง
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองส้มจังเป็นฝ่ายส่ง
ส้มจังเป็นฝ่ายส่งนะครับ ส่งพลภูคำนะครับเจ้าเตยนะครับยังอยู่ในรอบแรกอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเตยนะครับ
สองทีมพร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
สั่งน้อย
พี่พายุโอ้โหเปิดไปยังอยู่นะครับโอ้โหยกเข้ามาให้บอลน้อยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
แดนน้ำส้มได้แต้มนะครับ
สุดๆครับบอลน้อย ต่อศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนะครับ
ต่อหนึ่งครับ
พี่อุ้มเสิร์ฟตัดไปบอลน้อยลากเองลูกนี้ว่าไง โอ้โหทำดีนะครับลูกนี้
แดนน้ำส้มได้แต้ม
สุดๆครับบอลน้อย
<laughs> วันนี้เด้อวันนี้เด้อ <laughs>
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองนะครับ พายุสั่งน้อยนะครับ
เสีย แดนน้ำส้มได้แต้มเปลี่ยนทรง
ได้แต้มครับ
เอาไม่ได้เขาแจมเดี๋ยวสิหานี่ ถ้าได้เขารอบซี่แห่งดี
สาม ศูนย์
นะ
ครับโป้งว่าไงครับ
ไม่แน่ไม่แน่นะอ่า
ตัดยอดมาก
โอ้โหพี่อุ้มหลุดไปพี่พายุลากเล่นเองลูกนี้เตะหายนะครับลูกนี้
ส้มจังได้แต้ม
<coughs> ลิงลมอีสานนะครับพายุสั่งน้อยนะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่นะครับ
ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ
ก็ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์นะครับที่จัดตะกร้อรายการนี้ให้เราได้ชมกันนะครับ
สาม หนึ่ง
สามต่อหนึ่งนะครับ บอลน้อยเสิร์ฟโอ้โหพี่พายุหลุดออกมาหลังนะครับลูกนี้
แดนน้ำส้มได้แต้ม
ตะกร้อนะครับ ยังอยู่ในรอบแรกนะครับเจ้าเตยนะครับ
เอาละครับไหลนะครับฝั่งนู้นครับ ไหลแล้วครับ ไหลยาวแล้วครับ
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของโป้ง อือหือ โอ้โหได้แต้มเลยนะครับลูกนี้นะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
รอบไหนแล้วครับยังอยู่ในรอบแรกนะครับ
เปลี่ยนทรง
ไปนะครับ
คือต่อจากคู่นี้ไปนะครับใครตกนะครับเอ้ยใครแพ้ก็คือตกรอบนะครับใครชนะเข้ารอบแปดทีมนะครับ
หนึ่ง ห้า
หนึ่งต่อห้านะครับบอลน้อยบินปานนกเลยครับแอดนะครับใช่ครับเจ้าบอลน้อย โอ้โหเตะหลอกได้สวยนะครับ
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
ยกล้นมานะครับแต่โดดขึ้นเตะ นะครับ เตะหลอกๆนะครับ <laughs> ไม่โดนลูกนะครับ
หนึ่ง หก
หนึ่งต่อหกนะครับโอ้โหแต้มห่างนะครับหนึ่งต่อหก พี่อุ้มเสิร์ฟไป มาดูเกมเตะเจ้าบอลน้อยลูกนี้
โอ้โหนิดเดียว
โอ้โหยังอยู่นะครับพี่พายุแก้ไขไปโอ้โหลูกออกไปนะครับ
ออก แดนน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โหพี่พายุนะครับ
สุดตัวแล้วครับลูกนี้นะครับ บอลน้อยถือว่าขึ้นฟาดและกดได้ดี
พายุสั่งน้อยนะครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งต่อเจ็ดนะครับพายุเสิร์ฟตัดไปโป้งยกขึ้นมาบอลน้อยบักขาม
ดี
เรียบร้อยดีนะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้มเปลี่ยนทรง
แดนน้ำส้มได้แต้ม
พลาดเลยครับเจ้าบอลน้อยครับ
เจ้าบอลน้อยนะครับเพิ่งมาบอกนะครับก่อนจะมาในสามวันนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งนะครับ
ต่อหนึ่งว่าไงจะโป้ง โจกเข้าไป
ยกเข้าไป
พายุโอ้โห
พายุสั่งน้อยโอ้โหค้างตัวรอนะ
ตัวรอเลยครับลูกนี้
ส้มจังได้แต้ม
แต่ก่อนนะแกเป็นนักเตะที่ค้างตัวได้นานที่สุดในประเทศไทย พี่พายุนะ ขึ้นไปนอนค้างอย่างนี้แหละค้างยืดอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราขึ้นข้าง
แปด
พี่พายุนะครับ
สอง
แปดต่อสองนะครับ
เอาน้อย
บอลน้อยตัดมาพี่พายุลากเล่นเองลูกนี้เตะเรียบร้อยดีนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
แกแกค้างอยู่บนอากาศได้นานสุดนะพี่พายุ นานที่สุดในประเทศไทยเลยนะแต่ก่อนนะ
แปด สาม
แปดต่อสามนะครับถือว่าห่างนะครับแต้มนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของโป้งม่างป้ายนะครับ
จบโป้ง
โอ้โหเสิร์ฟตัดสายมาพี่อุ้มหลุดนิดหน่อยนะครับยังกลับมาได้ลูกนี้เรียบร้อยดีนะครับ
โอ้โห ค้างตัวเตะอีกแล้วครับโอ้โหสุดๆครับ
เต็มข้อรอเต็มแข้งนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและแอดมินด้วยนะครับ
เปลี่ยนทรง
จะได้มาถ่ายทอดสดให้ชมกันบ่อยๆครั้งนะครับ วันนี้เรามีคู่นอกรายการนะครับเป็นเจ้าเจิ้นกับเจ้าต้นฟุกนะครับ เจ้าเจิ้นในก็ระดับประเทศนะครับ
สี่แปด
สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดนะครับ
พายุสั่งน้อยโอ้ย
โอ้โหพี่พายุเสิร์ฟออกไปนะครับ
ออก
เองครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
น้ำส้มได้แต้มครับ
เจ้าต้นฟุกนะครับมีดีกรีก็นิดหน่อยนะครับชนะกระติบน้อยนะครับพรามสองมานะครับ
สุดๆครับ
ก็เลยได้เตะกับเจ้าเจิ้นนะครับ
สวัสดีครับนะครับคุณพี่นะครับ
สี่เก้า
คุณ ทองครับร้อยแชร์ให้น้องชายครับพี่
สี่ต่อเก้านะครับ พี่อุ้มเสิร์ฟไปพี่โป้งหนึ่ง
ไปแล้วครับว่างไงจะโป้งโยกเข้ามาบอลน้อยโอ้โห
โป้งสอง บอลน้อย
โดนหลอกครับตรงนี้พี่อุ้ม
โป้งยกล้นมาอย่างเดียวเลยนะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
เอาแล้วครับพี่พายุ
ไม่ใช่เดิมพันนะพี่
ตัวสามวิครับ
สี่สิบ
สี่ต่อสิบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พายุน้อยตัดไปจะโป้งหนึ่ง
โอ้โหโป้งหนึ่งโป้งสองบอลน้อยบักขาม
โป้งสอง บอลน้อยลูกหน้าโอ้โห
นี่คือท่าเตะเอกลักษณ์ของเขานะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
เตะลูกหน้ายังวง
เตะไม่ได้เกี่ยวนะครับ
เจ้าบอลครับ
สักจึกสักจึกนะครับ
ได้รับเลยครับ
โอ้โหขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ไปลอยตัวค้างแล้วเตะเลย
สิบเอ็ด
ด้วยนะครับ
สี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ
ต่อสี่ครับจะโป้งว่าไงครับ โป้งตัดหยอดมาพี่อุ้มหนึ่งดูพี่พายุครับค้างตัวเตะโชว์ไหม
อือหือตัดหยอดมาพี่อุ้มเปิดหลังเท้าง่ายๆยกเข้าไปพายุ
โอ้
ยังติดเกี่ยว
ตรงนี้ไม่เข้าครับเจ้าโป้งตัด
โป่งยกมาบอลน้อยว่าไง
โอ้โหเกี่ยว
หยอดยังติดเกี่ยวอีก พี่อุ้มยกไปแก้ตัวได้ไหมลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
แก้ตัวได้ไหม โอ้โห นี่แหละครับ ดูสิครับพายุสังน้อยครับ
ส้มจังได้แต้ม
ลังกาหลังเหมือนกันเลยครับ
ฮะ
พายุ
เทียบไปว่าติดอายกดีกว่า
พายุ ไม่สวยครับ
อายกดีกว่า
หน้าไม่สวยครับ
สิบเอ็ดห้า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับ
ต่อห้าครับ ตัดมา
อืมเจ้าบอลน้อยเสิร์ฟ
ออก
ไม่ยอมง่ายๆครับ
ออกนะครับ
ส้มจังได้แต้ม
ฉายาในดงอีสานครับ
เจ้า ต้นหรือเจ้าอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ขานชื่อนะครับ
เอาแล้วครับสู้ต่อครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับ
เอาแล้วครับเกมนี้นะครับ
สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกนะครับสวัสดีท่านผู้ชมเก้าสิบ user นะครับ
เอาแล้วครับตัดมาโอ
โป้งโอ้โห
้
โป้งเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสีย
ข้าม
โป้งม่างป้ายนะครับ
ส้มจังได้แต้มเป็นทรง
ทางสวยมากอ่ะ
ม่างป้าย ป้ายนี่เป็นภาษาไทยนะม่างนี่เป็นภาษาอีสานนะครับจับรวมกันนะครับเป็นโป้งม่างป้ายนะครับ
ยอดครับ ทั้งตัวทั้งสองคนเลยครับ พายุนี่ก็รู้ๆกันครับ
เจ็ด สิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
เจ้าบอลน้อยค้างเตะวงหน้าเนี่ยโอ้โห
ยกเข้ามาบอลน้อยบักขาม
โอ้โห บอลน้อยบักขาม
ดี แดนน้ำส้มได้แต้ม
เอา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 ตะกร้าให้เขานะ
ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้าน ไหนเจ้าบอลน้อยขอให้ลูกลอยครับ
ปล่อยให้ลูกลอยนะครับเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ
น้อยบอกว่า
เจ็ดสิบสอง
มา
เจ็ดต่อสิบสองนะครับมาดูเกมเสิร์ฟพี่พายุนะครับตัดไปโอ้โหหลุดนะครับเจ้าโป้งนะครับ
สองโอ้ยจะโป้งแตกลูกแรกเอาแล้วครับ
ส้มจังได้แต้ม
ไม่ใช่โป้งปิดบัญชีนะครับวีรยุทธ์ณหนองคายวีรวุฒิณหนองคายนะครับ
เอาแล้วครับ ไล่มาแล้วครับ เอาแล้วครับ
อันนั้นโป้งปิดบัญชีอันนี้โป้งมั่งป้ายนะครับ
แปด สิบสอง
แปดต่อสิบสองนะครับ
สอง พี่อุ้ม
บอลน้อย ว่าไงมาดูเกมเตะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ
ดี และน้ำส้มได้แต้ม
ไม่ได้รับแล้วครับ
<coughs> แต่ก็สำรองครับ
เงินส่ง
บอลน้อยสาม
ผม ผมไม่กล้าขึ้นไปนั่งหรอกพี่นัท
สิบสามแปด
ใช่เนี่ยอย่างไอ้ก๊อฟเนี่ยมันขึ้นไปนั่งมันได้นั่งเหล็กอ่ะ
โอ้ลูกนี้เจ้าโป้งเติม
โอ้โหเสิร์ฟดีนะสำหรับพี่โป้งนะครับ
แดนน้ำส้มได้แต้ม
เอาละครับ
ก็โป้งปิดบัญชีเอ้ยโป้งม่างป้ายนะครับ
ฝั่งนี้พี่พายุน้อยครับ ทีมชาติไทย
อีกแต้มเดียวเกม
อีกแต้มเดียวเกมนะครับ
สิบสี่ แปด
สิบสี่ต่อแปดนะครับ
เจ้าบอลตัดมา
อืมยกเข้าไป
พายุเปิดพายุว่าไง
โอ้โหล้นอีกแล้วพี่โป้งโอ้โหหลุย
ไปโป้ง
ซาหานะครับลูกนี้
ส้มจังได้แต้ม
ไม่โดนครับ
ปล่อยตกแล้วก็แล้วด้วยมัน
เอาละครับยังอยู่ต่อครับ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ
สิบสี่ เก้า
สิบสี่ต่อเก้านะครับ
คนที่เข้ามาชมใหม่ครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของโป้งอืมยังอยู่นะครับพี่พายุลากเล่นเองลูกนี้
มา ครับ ครับโอ้โห
อืมพลิกตาข่ายข้ามไปนะครับเกือบไม่ข้ามแล้วนะครับ
ดีส้มจังได้แต้ม เป็นทรง
ชงต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับพี่พายุนะครับ
ง่ายครับ
เราใส่คาถาซอยเลยอายุ
สิบ สิบสี่
สิบต่อสิบสี่นะครับจะตามทันไหมนะครับ
ก็ยังไม่แน่นะครับ
ปิดได้ไหมบอลน้อยบักขามเรียบร้อยนะครับเกมนะครับ
ห้าสิบเกมนักกีฬาเส้นหลัง
ครับบอลน้อย
ผลการแข่งขันในเซตที่สองแดนน้ำส้มชนะสิบห้าสิบ
อย่าลืมกด
สรุปผลการแข่งขันแดนน้ำส้มชนะนักกีฬาสองทีมแยกเลยนะครับ
ติดตามเพจไว้ด้วยนะครับฝากกด